ทักทายตอนเช้านะคะ วันนี้หลังจากที่เราปลูกถั่วมา ได้สักระยะหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ถั่วก็ เริ่มเลื้อยแล้วค่ะ กำลังโต การใช้ชีวิตประจำวันของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ หลังจาก วันธรรมดาที่เราทำงานจันทร์ถึงเสาร์เราก็ทำงาน งานประจำ พอมาวันอาทิตย์คือวันหยุดเราก็ เข้าไร่เข้าสวนตัดมงตัดไม้ ไว้ขายนะคะทุกคน เพราะว่าต้นทุนเรามันน้อยมันไม่เหมือนคนอื่น เราก็ต้องขยันให้มากกว่าคนอื่น ถั่วนี้ก็เริ่มเลื้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาจับยอดอีกทีหนึ่ง ตอนเช้าเราก็ มาให้น้ำก่อน เพราะว่าเมื่อวานกลับมาจากที่ทำงานไม่ได้แวะเข้าไร่ ก็ มาให้ตอนเช้าให้ตอนเช้าเสร็จแล้วก็ จะเข้าป่ากัน ทำงานอื่นต่อ ก็ปลูกเยอะนะคะ นี่ก็ประมาณพันกว่าหลุมได้ ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็น ดาวเรืองนะคะ คน ที่ข้างไร่เขาก็ปลูก ปลูกไว้ขาย บรรยากาศดีนะคะทุกคน ตอนเช้าก็ไม่ได้ร้อนมาก ก็จะเป็นป่า คือแถว แถวบ้านเขามันไม่เหมือน แถบอีสาน บ้านเขาอุดมสมบูรณ์มาก มีน้ำตลอดปี ทำเกษตรกรทำอะไรก็ ทำได้ตลอดปีอะค่ะ ปลูกคงปลูกข้าว ถ้า ข้าวภาคอีสานส่วนมากก็จะเป็นข้าวนาปี แถวเนี้ยเขาทำ ทำนาทั้งปีอะค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำไหลผ่านตลอด คืออุดมสมบูรณ์นะคะทุกคน ใครมาอยู่แถว แถวเนี้ยจะรู้เลยอะ ว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์จริง จะพาเดินไปดูดอกดาวเรืองนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นที่ของ คนข้างไร่ จะเอาไว้ทำปลูกคงปลูกข้าวเขา นี่ก็จะเป็น ดาวเรือง ดาวเรืองข้างไร่ ตอนมาที่นี่ใหม่ๆก็เขาก็ก กำลังปลูกนี่ก็โตแล้ว สวนนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น สวนถั่วของเรา สู้ๆนะคะทุกคนในทุกๆวัน ทำให้มันมีค่าบ๊ายบายค่ะ
สี่เท้าอยู่บนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตาย เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนและโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายลอดตายผ่านวัน